สบายดีทุกคนน,นี้แมตตี้สิเมืองเซนโนคนเดียวบมีคนทงังขากาเพียร์คา,างานข่ายอย่างบุห็นบอกทุกคนแมตตี้สิเดินทางคนเดียวเนาะแมตตี้สิที่โดยสารที้านโอซูมคิวเด้เรียกเพิ่นกันเดินสายไฟนะอันนี้ก็คือเรียก,น,กนั่งกระตาเมียให้เมืองคนเดียวคือบทาเขาเลยอจักเมื่อ,อ นัดหมอไว้แล้วพวกเราก่างแบ้ง,งนี้เยอะค่ะนัดคือต้องนัดมือคอยคามืออไไรจะคอยามือนี้มันก็แล้วคอยเดินไฟอ,อันนี้เชทุกคนมิตีสิเดินทางไปแล้วแหละที่ขี่โดสารไปที่รถไปเองครับขับพวกไปอมอ่ะมิตีสะทายบางส่วนคือเก้าเดินลืมแนะนามตู่ป้าทุกคนไปเจอกันอยนู่วันี่คุณเหล็กสันสกสิไทยเป็นทางน้อยนึงแล้วกับของีุณสกติไทยโต้ในนึงเพราะว่า มาการมื่อนี่ฮะอนเมือนมาตีกินชิดันนะหนาวหนาวมือโคตรฮอนมามื่อนี่ฮอนฮอนแห้งมือแรงหรืมือมือแรงหรือมืออื่นอาจจะฝนตกขอาพันเท้าสิศใต้โทรศัพท์ไหลกะยันโทรศัพท์ฮอนแล้วมันค้างนะทุกคนปะไปเจอกันยวนอยู่ใส่กั๊เจ๊เจอได้เด้อทุกคนเชโนให้คุณแม่ออกมาหาเนาะฮอนคุณแม่ให้เราคิดว่าจะออกมาปานบุยาา คือยังยู่คือยังยู่เราแห่งเที่ยวอัยมาเที่ยนเที่ยวก็ยาเลยเจ้าแพงแม็กก็ต้องให้เราขี่จักยานยังเคยเงอนเนาะยังเคยเงน้าน็ชิมเงอนในเคืนนเมืองวิมาเออะเอะเะเอะ่อะเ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 อเจะเอะอะเอะเัะเอะมอะเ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 อเอเอะเอะเอะเอใเอะเอะเอะอะเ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 อเอะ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 มอยะเอะอะเอะเเเาะอะอเอออเอ ไปดูจ้าโคตรดังขึ้นรถรอเด้นอะรถแจ็คส์เมนคันนั้นหรือบออะไรทุกคนเลยคุณคันเขาก่อนบ่งได้ทุคก,กทคนกักรถก่อนเด่ทุกคนตอนนี้มาตีประได้ขึ้นรถเรียบร้อยบ่นอนคุยคิดเราจ<น>ะซีเวเขาก่นบ้านหนองกระซ่อง,งอันนี้รถสวัสด์กับเซโปอาจจะคนเจอกันนิเซโนจ้ะ ทุกคนตอนนี้ม่ตีไดฮอตคลินิกแค่วเรียบร้อยเกือบมันก็จะพาก่ายเนะาะค่ะแต่กมล,ลินโทรศัพท์คุณแม่มาหยิบผ่าได้อะไรเยอะแยะสบายดีนะเจ๊อุ้ยชูดนะบนอเดิอันนี้จะม,มีคนไข้เลยนัดเอเต๋ไว้แล้วพักาคินิกเลย ที่ like okay. Ooh, like ที่คุณเคยเตียงใดเตียงนี้แล้วเนาะเอ้อบ่มีลูกค้ามาไหนเนาะเดือหากับเลิกวะโอเคทุกคนผิดเขียวอ่ะสีเดงปูจีเซ่สีแดเนาะได้อยู่กระจายเงินคุณแม่ก็รออยู่นี่ ตั้งใจตั้งเดือนกินีก็ไม่ได้มามาสวราง์้วกกายฟาวไปฟาวมาแล้วก็ยากเดือนหน้าจะเห็นว่เดียวานอนว่ะทุกคนก่อนาใจเงนินก่อนเนาะ,ะ,ะเดือนหน้าที่ห้าเนาะคีขันคาวเวียขีิเลื่อนอยู่แเ่เนอน ก็ซืออกจากคีนีนาะทุกคนจ่ายเงินไปที่เรียบร้อยแล้วจะซื้พาคุณแม่ไปทางไหนต่องเป็นวัาเป็นคืนกินหมูกระทะแต่เม่นูกินจนเบื่อแล้วเสียงรถกระสิวนๆไปนะทุกคนอากาศยุราวกับป้าทุโคนฮอนโคเดรเลยป้าทุกคน,น,กคน,กคนจะสืไปหานั่งอยู่หานเย็นๆกนูเลยหาดื่มน้ำเย็นๆทุกคนมันฮอนโคพายจ้าค่ะทุกคนพายต่อนะตัดพามาตอนนี้กันก,กินของเย็นๆมันๆ าคาะคุณแม่มากินคือว่าพนยาสินดาเนี่ยตายลน้นเมื่อคืนนะี้มาตีกันกินละมาจะทุกคนพักผ่อนสักสกวัสกน,ส,นสักหน่อยเนาะไปกินสินดานสักาพาเพป็นไปเนาะตะโดนตัวไม่พอกันเท่านะึงตะกี้เมตีอยู่แล้วพากันออกมากินสินดานนส่งไม่รู้เดี๋ยวนี้เมตติว่ายูแล้วกะเอ้ยเหงาแล้วเพลินเนาะมากินทอนเท่าป่แม่กินทอดเลยเรียงยัง่งเราผัดไปเรียงยังไงเราผัดไปว่าสัน อาเจะคนตัดภาไปตอนกินชิ้นด้านเนาะเพราะว่าอยู่หานเพิินเปิดเพลงยานมันติดลิอสระธิ์เนาะไปค่ะทุกคนเซโนโบฮูมีงานยังเนียของเยอะแยะเลยน่าจะมีงานนะทุกคนแต่ว่ามิติโบฮูมีเป็นงาน,นยัง เซโนมีงานอะไรเอ่ยอันนี้แมตตีกำลังขี่รถไปตลาดแรงเซโนทุกคนซื้อของกินแรงให้แี่นะคะยังรอตลาดนะทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าโมงแล้วตลาดแรงเซโนจะยังประจักแนวซิกินบ่นี่ มาหัวตลาดกับบรวสิกินอย่างนะทุกคนไปกินแล้วร้านเก่าร้านเดิมค่ะเติมเติมคุณแม่มาข้าวลายหลนะเพราะเขากินขนมอิ่มนะมาเด้อยจ้าจลกทีทัานรดหรือบ่นี้ ได้กลับแล้วห่าก็ได้ขึ้นรถเกือบว่า <c oughs> ทันรถ <c oughs> กลับดงเหียนกันจ้า <c oughs> เอ๋มาฮอดดงเห็นเป็นทีเฮียหอยแล้วจ้าถึงบ้านอย่างปลอดภัย <c oughs> ไปคนเดียวก็ฟิวได้ก็ด้วยค่ะน่ะบงอผวนเลยเลบ้าน <c oughs> เมตีฮอนเทือนอะไรเด้อฮอนยงปอดภัยเกือบว่าทัานรถมาน่าน่าจะเป็นรถคันสุดท้ายเพราะว่ามาแตทานหมูกระทะกับประมาณ6โมงโอ้เมตีว่กบ่มีรถแท้ๆบ่มีรถกับเมื่อนอนนะแม่แม่ว่ากเ็เลยอ่ะเออคันบ่มีกับเมื่อนอนแต่ว่าพอดีส่วนทางกับรถเนาะเมตีออกมาตทานหมูกระทะกับสวนทางกันก็เลยกวักเขาเจอดเอาแน่ พอดีกันเลยได้มาทุกคนพอดีเป็นคนอันเป็นคันสุดท้ายฮะแหละนาะเจมนคันสุดท้ายพะว่าหกโมงเลยดิหกโมงแรงมาติมาฮอดกับประมาณมตอนนี้จังโมงหนแปดโมงวันเนาะยังบ่ฮอดที่ประมาณงปายเออประมาณเจ็ดโมงหกโมงป่าอันหกโมงหาเจ็ดโมงนี่แหละทุกคนเมตีฮอดเทนพ่อกระเจ้าก็ไม่ได้ขับไวดิวกลางคืนคนขับรถกรวบาสายตาพอดีปันได่ะทุกคนสําหรับคินนี้ก็บ่มีอย่างหลายเมติก็เมือบ้านนี่เด็ก,เกู้ณสุเกบอะไรได้นี่ เย็บนะมันเข็งแหละบ่ฮู้ว่าเดือนใดสิดได้ออกปีใดเยะได้ออกเลยอออสองสามปีเลยแล้วจะเป็นสาวแวเล็กอยู่แบบนี้บอ่อมันทรมานทุกคนเลยเฮ้ยทรมานก็อยาก,กคือความสวยถ้าเลือกไดเมตตีสิบุบัวดัดแห<ล>ต่ตคลิปตอนบวทันได้ดัดหาแบบว่าตอนนั้นฮานาย่า่นะเหตุอุกโลกอยู่ที่เออแบบ<ๆ>นี่นี่นี่เดสิมันรีวิวอ่าก่อนไปคลิปเนาะพอได้ให้ดันคลิปลายแน่ใจหน่อยตอนนั้นเมตตีมีกล่ำข้างในนี่ มีมีหลายแต่ตอนนี้ก็มียูแต่มีหลายเพราะแมตตี้มักยำข้างเดียวฮะนะนยำเข่ายำยังข้างเดียวมักยำข้างขวาแต่ข้างมีบ่ได้คซ้ายเลยมันก็เลยเลี้ยวในข้างนี่ <c oughs> อะทุกคนกินมบิบมีอย่างหลายเนาะแมตตี้เมืองเซโนคนเดียวคีดิสารเมืองแมตตี้ก็จะได้ปิดคลิปเลยเด้อฝากทุกคนก็ไลค์ก็ชซ์กติดตามแมตตี้แน่ที่สําคัญเบิ่งโฆษณาซอยแมตตี้ในเด้อแมตตี้เห็นเหรียญขึ้นเหรียญหนึ่งชองเหรียญแมตตี้ดีใจได้แล้ะโอ้ ก็ยังมีแบบ f อฟซอแบบจากที่แบบโบได้มีเอฟซเลยฮะนะตังซงมาแบบโบเมียนแบบอาริตากับโบได้เข้าวอนคลิปน้ำโบได้สู้เข้าคลิปน้ำฮะนะเวลาเห็นกันจังได้เข้าอันนี้น้องก็ไปอยู่ไก่แล้วก็ถือว่าโอเคแบบเฮากะเมียนตะกี้เป็นคนบอมักว้าวกับได้เข้ากล้องอันเห็นอันถ้าทุกคนติดตามอารันตั้งแต้อารันตังซง อลันอาเมตีเขามาตีโชวก้าวาว้าเลยบว์ว้าวเลยแล้วก็แบบเขินฮะนะทุกมือนี้ก็ยังเขินอยู่แต่ว่าต้องงินเฮ็ดเพราะว่าเพื่อเงินเดย์ฮาวกาแบบเพื่อเงินกินขนมซื้อเสื้อผ้านี่แหละซื้อเสือ้อผ้างามๆมาใส่ตัวเอ,ง,องนี่แหละนะทุกคนอะบันนี้คิดอย่างเพื่ออนาคตไว้คิดแต่ขนมไมตีมากินขนมของยุกิ๊กกันแหละกับเสื้อผ้าเสื้อผ้านี่คือที่สุดรุ่นใดออกมาตอนะ้องได้ใส่เนาะอะทุกคน เรื่องธรรมดาของผู้หญิงนั่นแหละผู้ชายไม่เข้าใจหรอกคนจับกล้องนี่กุยเนาะะทุกคนอย่าลืมเบิ่งโฆษณาสอยมตีเดอ้ออย่าข่ามโฆษณามาตีเดอ้อบ๊ายบายสนับสนุนมตีเด้อกันเบิ่งโฆษณานะจ้า